สวัสดีค่ะนะวันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมกันนะ Influence of motivation on sports performance นะคะก็คืออิทธิพลของแรงจูงใจที่มีต่อการเล่นกีฬานั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูว่า motivation นะคะอาจจะจำแนกออกเป็นอีก สอง ลักษณะก็ได้นะเขาบอกว่ามันมี two main components นะคะมีองค์ประกอบหลักสอง สองเอ่อสองอย่างนะคะมีอยู่ สอง อย่าง อันแรกเนี่ยเรียกว่า motive to achieve นะคะ motive ก็คือแรงจูงใจนั่นแหละนะคะ achieve ก็คือประสบความสำเร็จ คือแรงจูงใจที่อยากจะประสบความสำเร็จนะเหมือนในรูปนี้ก็คือแบบอยากไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะกับอีกอันนึงคือ the motive to avoid failure นะคะก็คือแรงจูงใจเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด คือทำเพื่อเอาตัวรอดประมาณนี้นะคะก็จะแบ่งแรงจูงใจออกเป็น สอง ลักษณะด้วยกันนะคะ In the penalty shootout situation นะคะในกรณีที่ มีการยิงลูกโทษ the player who decides to take the penalty is determined to score and so has a high motive to achieve นะถ้าผู้เล่นเนี่ยนะเขาตัดสินใจนะคะหรือเขาคิดว่าเขาอยากจะ เตะลูกโทษเนี้ยนะให้ได้ประตูคือตั้งใจว่าจะต้องทำประตูให้ได้ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามี high motive to achieve คือมีแรงจูงใจที่อยากจะทำให้มันชนะนะคะทำให้ประสบความสำเร็จนะ Whereas the player who thinks they will miss and decides against taking the penalty has a high motive to avoid failure นะในขณะเดียวกัน whereas ในขณะเดียวกัน ผู้เล่นอีกคนถ้าเขาจะต้องเตะลูกโทษเนี่ยแล้วเขาดันคิดว่าแหมยังไงก็พลาดอยู่แล้วล่ะ อาจจะต้องพลาดอ่ะคืออาจจะไม่เก่งพอ แล้วที่สำคัญคือ decide against ด้วย คือรู้สึกต่อต้านคือแบบไม่อยากทำนะคะไม่อยากจะชูลูกโทษ ไม่อยากจะเตะลูกโทษตัวนี้ เขาก็จะมี motive เหมือนกันมี motivation เหมือนกัน สูงด้วยที่จะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดนั่นเองนะคะ ถามว่า สอง อันนี้อันไหนมันมี ประสิทธิภาพมากกว่ากัน อันนี้วัดไม่ได้เลย มันแล้วแต่บางคนเนี่ยถ้าไม่อยากผิดพลาดก็อาจจะทำประตูได้ดีก็ได้ หรือในขณะเดียวกัน คนนี้มี motive ว่าฉันทำได้ดี ถ้าตั้งสติว่าทำได้ดีแล้วทำได้ดีตลอดอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเราต้องดูผู้เล่นของเราว่าเขามี motive ประเภทไหนนะ motive to achieve หรือ motive to avoid failure นะคะ ซึ่ง สอง อันนี้มันสามารถที่จะสลับกันไปมาได้นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะเรามาดูประโยชน์ของ motivation กันนะคะประโยชน์ในการที่เรามีมีแรงจูงใจเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง อันที่หนึ่งคือ choice of activity คือ เลือกกิจกรรมที่เราจะทำนะคะ Your motivation can determine who uh, who you choose to play against นะในที่นี้คือ แรงจูงใจเนี่ยมันจะช่วยบอกเราว่าเราอ่ะอยากจะเล่นเพื่อที่จะแข่งกับใครนะแข่งกับตัวเองหรือว่าแข่งกับคนอื่นประมาณนี้นะคะ For example, will you choose to play against people as good as you because they provide more of a challenge, or will you prefer, prefer to play against people that you know you can beat because there is no risk of failure? นะ ก็คือคนประเภทที่หนึ่งคือเขาถามว่า will you choose to play against people as good as you คือคนที่เขา as good as you ก็แปลว่าเก่งเท่าๆกันกับเราเนี่ยนะ ก็คือความสามารถไม่ได้แตกต่าง เพราะอะไร because they provide more of challenge เพราะว่ามันทำให้มีความรู้สึกว่ามัน challenge นะมันท้าทาย คือคนนี้เก่งเท่าเราเลยเว้ย เราอยากจะเอาชนะมันให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือเป็นแรงจูงใจประเภทหนึ่ง หรือคนอีกประเภทหนึ่งอาจจะเลือกที่จะ play against people that you know you can beat ก็คือคนที่เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็ชนะเขา ที่เลือกแบบนี้เพราะว่ามัน no risk of failure ก็คือไม่มีความเสี่ยงที่จะแพ้เลยอ่ะใช่ไหมคะ เราเลือกได้ว่าเราอยากจะแบบแข่งแบบไหนประมาณนี้นะอันที่สองนะคะ benefits ประโยชน์อันที่สองคือ effort to pursue goals นะคะ คือความพยายามที่อยากจะไปให้สู่เป้าหมายนะคะ Motivation can increase your effort to pursue goals นะ motivation เนี่ยจะช่วยเพิ่มนะความพยายามให้เราสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายได้นะคะคำว่า pursue เนี่ยแปลว่าเหมือนกับเดินตามรอยทางหรือว่าไปตามแนวทางที่มันจะนำไปสู่สิ่งที่เราต้องการประมาณนี้เขาเรียกว่า pursue นะคะ This means that you are more likely to spend more time practicing so that you can achieve your goals and become a better sports performer นะซึ่งอันเนี้ยมันหมายความว่าคุณก็จะมีแนวโน้มว่าจะทุ่มเทเวลานะ spend more time คือทุ่มเทเวลาใช้เวลาในการฝึกซ้อมนะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลตามเป้าหมายที่เราต้องการไว้ แล้วก็จะเป็นนักกีฬาที่ดีขึ้นได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายเมื่อมี motivation แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเออฮึดอะอยากจะทำให้ได้ประมาณนี้นะคะอันที่สามนะคะประโยชน์อันที่สามคือ intensity of effort นะก็คือความรุนแรงหรือว่าความเข้มข้นของความพยายามของเราเนี่ยนะบางคนมีความพยายามประมาณหนึ่งแต่ถ้ามี motivation มันก็มีแนวโน้มว่ามันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะมี motivation ก็จะทำให้ความพยายามของเรามันเพิ่มขึ้นนะเขาอธิบายว่า your motivation can also affect the intensity of your effort เห็นไหมคะก็ motivation แรงจูงใจเนี่ยมีผลกระทบกับความเข้มข้นของความพยายามของเรา คือความหนักที่เราอยากจะซ้อม อยากจะทำให้มันดีอะไรเงี้ยนะ A more motivated person may train longer and harder in order to try to achieve the goal นะคนที่มี motivation มากกว่านะคะก็จะฝึกซ้อมได้ยาวนานนะแล้วก็ฝึกได้หนักกว่า เพื่อที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมคะนะเรามีแรงจูงใจมาก If you are prepared to put more effort into practice, you are more likely to become a better athlete นะก็คือถ้าสมมุติว่าเราเตรียมตัวที่เราอยากจะแบบทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเทหมดหน้าตักเลยนะคุณเนี่ยก็จะ more likely to become คือมีแนวโน้มมากว่าจะกลายเป็น better athlete ก็คือเป็นนักกีฬาที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็คือทำอะไรแล้วมันต้องทุ่มเทประมาณนี้ อ่า benefit ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อดีข้อสุดท้ายคือ persistence in adversity นะ ก็ persistence แปลว่าเหมือนความมีน้ำอดน้ำทนน่ะในเมื่อในอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นแบบ adversity คือความยากลำบาก คือทุกๆอย่างเนี่ยมันจะต้องเจออุปสรรคใช่ไหมคะ เจอปัญหาเจอความขี้เกียจเจออะไรก็ตามนะ แต่ถ้าคุณมีแรงจูงใจมันจะทำให้เราก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ หรือเราอดทนอยู่กับมันได้นาน จนจนกระทั่งสิ่งนั้นมันผ่านไปประมาณนี้นะคะ เขาอธิบายว่า when faced with adversity, people who have higher levels of motivation are more likely to keep trying. ก็คือเวลาที่เรา face with นะ face with ในที่นี้คือเผชิญหน้า เวลาที่เราเผชิญหน้ากับ adversity คือความยากลำบากเนี่ย ความทุกข์ทรมานต่างๆเนี่ย people who have higher levels of the motivation คือคนที่แบบมี motivation มีแรงจูงใจสูงๆเนี่ย ก็ more likely to keep trying ก็มักจะแบบมีแนวโน้มว่า เออ เอาลองอีกสักตั้งหนึ่งนะ keep trying ก็พยายามต่อไปเรื่อยๆ so that they can experience success ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมคะนะ For example นะ a basketball player นักบาสเกตบอลนะ with high levels of motivation is more likely to keep trying to play นะ uh, play well even if their team is losing badly ก็คือนักกีฬาบาสเกตบอลคนหนึ่งอาจที่มีแรงจูงใจมากๆนะเขาก็ยังจะเล่นต่อไปเรื่อยๆ เล่นด้วยคุณภาพที่เขาทำนั่นแหละนะ เหมือนกับทีมตัวเองเนี่ยยังไม่ยังยังไม่ยังไม่เป็นเขาเลยเป็นรอง แม้ว่าจริงๆแล้วในสถานการณ์นั้นนะเขากำลังจะแพ้ละ losing badly คือพูดง่ายๆ ไม่มีทางตามทัน แพ้แน่นอน แต่คนคนนั้นก็ยังเล่นด้วยคุณภาพเท่าเดิม เพราะว่าเขามี motivation สูงประมาณนี้นะคะ คนประเภทนี้เนี่ยแม้ว่าตัวเองจะอยู่ในทีมที่แพ้ หรือว่าอยู่ในลีกที่แบบรอง แต่สเกลเนี่ยเขาจะชอบคนประเภทนี้มาก เพราะว่าเขาจะมองเห็นว่าเออคนคนนี้แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองหรือว่าไม่มีใครสนใจหรือว่ากำลังจะแพ้แต่เขายังให้เต็มร้อยเนี่ยลักษณะแบบนี้คือคนที่มี high motivation ดังนั้นจึงเป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมกีฬามากนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องของ influence of motivation on sports performance ค่ะ